ครับสวัสดีครับ KT คนลุยสวนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในสวนเช่นเดิมนะครับ สวนกิตติทัศน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการ ฉีดพ่นสาหร่ายเปิดตาดอกเนาะ ก็มี หลายท่านเหมือนกันนะครับ ที่ถามเข้ามาว่า ควรฉีดพ่นสาหร่ายเปิดตาดอกช่วงไหนดีนะครับ สำหรับ ที่สวนของผมนะผมจะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของการดูแล ในเรื่องของการบำรุงใบบำรุงรากบำรุงต้นนะครับ ช่วงที่2ก็จะเป็นช่วงของการ ดูแลเรื่องของการสะสมอาหารให้กับผลไม้นะครับ ส่วนช่วงที่3ก็เป็น ช่วงของการ ฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นตาดอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการฉีดพ่นเปิดตาดอกเนาะ โอเค เดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ต้นไม้ ผลไม้สำหรับ ช่วงที่ควรจะฉีดพ่นนะครับควรจะมีลักษณะเป็นยังไง โอเคท่านผู้ชมไปดูด้วยกันครับ
สวนกิตติทัศน์เนาะ ครับหลังจากที่ เราได้เตรียมใบนะครับแล้วก็สะสมอาหารในช่วง ฤดูฝนที่ผ่านมาเนาะ ก็ นี่ก็คือเงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนนี่เขาจะออกดอกช่วง ธันวามกรานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่ทางสวนของผม เตรียมที่จะฉีดพ่นสาหร่ายเปิดตาดอกนะครับก็จะอยู่ในช่วงของ ต้นเดือนธันวานะครับ ช่วงที่หมดฝนนะครับ ก็ลักษณะ ที่เราควรจะฉีดพ่นนะครับ ให้สังเกตที่นะครับ ยอดใบนะครับเหมือนจะมีฟอร์มดอกเขาออกมาอย่างนี้เนาะ นะครับ แล้วก็สังเกตใบถ้าใบเขามีความแก่นะครับ ความแก่พอก็ให้เราฉีดพ่นได้เลยนะครับ ให้เราฉีดพ่นสาหร่ายเปิดตาดอกได้เลยนะครับ เช่นนะครับยอด ที่ออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเป็นดอกหรือจะเป็นใบเราก็ยังไม่แน่ใจเนาะ ถ้าอย่างนี้เราก็ฉีดได้นะครับ ฉีดสลายเพื่อกระตุ้นให้เขาเกิดตาดอกนะครับ เวลาที่ฉีดพ่นนะครับควรจะเป็นช่วงเช้านะครับ6 โมงถึง9 โมงเช้านะครับฉีดพ่นให้ทั่วใบนะครับหรือฉีดพ่นใต้ใบนะครับ ลักษณะของใบที่เขาพร้อมจะทำดอกก็ จะมีลักษณะเขียวเข้มอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าออกดอกแล้วนะครับ ไม่ควรฉีดพ่นนะครับ กลัวว่าดอกเขาจะร่วงนะครับ ควรฉีดก่อนที่เขาจะเป็นดอกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้ฉีดพ่นได้นะครับ เหมือนจะเป็นฟอร์มดอกขึ้นมานะครับ ครับสำหรับฮอร์โมนที่ใช้นะครับ ฮอร์โมนเปิดตาดอกก็คือที่สวนผมใช้ก็คือสาหร่ายนะครับ สาหร่ายสกัดจากทะเลนะครับ สาหร่ายเปิดตาดอก แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดสูตร 0 52 34 ก็ฉีดได้นะครับ ดอกดีนะครับ หลังจากที่เราหมดฝนนะครับ ก็ให้งดน้ำสักประมาณ 20 ถึง 30 วันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ฉีดพ่นด้วยสลาย และไม่ควรให้น้ำเยอะในช่วงที่จะกำลังจะทำดอกนะครับ เดี๋ยวให้น้ำเยอะจะกลายเป็นใบนะครับ ช่วงอย่างนี้อย่าให้น้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลักษณะของการให้น้ำเยอะเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนจะกลายเป็นใบเหมือนกันนะครับ ก็ผมบางทีก็ให้น้ำเยอะเกินไป นี่เห็นไหมครับ นี่ใบมาชัดเจนเลย โอเค ถ้ามีใบสัญญาณใบออกมาอย่างนี้นะ ให้งดน้ำก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้มันจะออกดอกมาเนาะ ให้งดน้ำก่อน ให้เขาเป็นดอกชัดเจนก่อนนะครับ ค่อยให้น้ำต่อ ถามว่าเราจะให้น้ำปกติได้ตอนไหน ก็ดอกเขาติดลูกนะครับ เท่าหัวไม้ขีดนะครับ ก็เริ่มให้น้ำปกติได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเงาะนะครับ อย่างนี้เหมือนจะเป็น ลูกเล็กๆแล้วเนาะ เป็นตาปลาตาปูนะครับ ก็เดี๋ยวให้ติดลูกก่อนนะครับ ค่อยเร่งน้ำปกติ ตอนนี้ผมก็ให้แค่พอชุ่มชื้นพอนะครับ สลับแห้ง เพื่อ รักษาความชื้นไม่ให้ดอกเขาหลุดร่วงนะครับ ส่วนสาหร่ายเปิดตาดอกใช้ตัวไหนดี ก็จริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกตัวนะครับที่เป็นสาหร่ายเปิดตาดอก ท่านไหนที่ อยากจะใช้ เหมือนกับทางสวนที่ใช้เนาะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วสามารถกดเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้อีกที ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ ผมทำขึ้นมาพอดีว่ามี FC บางท่านได้ถามเข้ามาเนาะว่า ใช้ สาหร่ายเปิดตาดอกควรฉีดพ่นช่วงไหนนะครับก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับท่านไหนที่ อยากสอบถามก็ทักคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าผมรู้ ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ บางตอนบางคลิปนะครับผมก็เอาประสบการณ์ที่สวน มาถ่ายทอดสู่ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ก็ อันไหนดีก็เอาไปปรับใช้นะครับ อันไหนไม่ดีก็ฝาก ติชม หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณสวัสดีครับ